สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มาดูครูพันธุ์จะทำผักคันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรสค่ะนี่ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้จะใส่แป้ง แป้งทอดกรอบแล้วก็ไข่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์ตีก่อนนะคะ ตีไข่ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันธุ์จะทอดให้ดูนะคะ ผักคันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรสค่ะ เดี๋ยวคุณพันธุ์ตีก่อนนะคะ ตีไอ้ น้ำ ที่คุณพันธุ์จะ ผสมคลุกเคล้าเลยค่ะ มาดูค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักคันจองที่เราชุบแป้งทอดกรอบใส่ลงไปเลยค่ะ มีแป้งทอดกรอบผสมกับแป้งมัน แล้วก็ไข่ไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ปึ๊บ คำพันธุ์กำลังทำผักคันจองทอดกรอบ น้ำจิ้มสามรสค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ผักคันจองเราสามารถที่จะนำมาทำกับข้าวได้หลากหลายเมนูค่ะ นี่ค่ะ ผักคันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรสทอดให้กรอบก่อน เขาก็จะนุ่ม กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ค่ะ ผักกันจองทอดกรอบ น้ำจิ้มสามรสค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคุณพันธุ์ทำน้ำจิ้มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เมนูเด็ดเลยค่ะ ผักกันจอง ทำได้หลากหลายเมนูค่ะ สูตรคุมพันธุ์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ วันนี้คุมพันใส่ไข่ ห้าฟอง อัตราส่วนเครื่องปรุง เครื่องปรุงแป้งทอดกรอบเดี๋ยวคุมพันจะปักไว้ในคลิป ใต้คลิปนะคะ ปักไว้ใต้คลิป นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทอดให้กรอบให้อร่อย ผักกันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรส แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทอดให้กรอบจะไม่แข็งนะคะ อร่อย เพราะว่าเราใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุมพันทอดเสร็จคุมพันจะ อ่าถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้คุมพันกำลังทอดอยู่ค่ะ เดี๋ยวทอดให้เสร็จชุดแรกก่อน ให้ เอฟ ซี ดูความกรอบ ความน่าทาน นี่ค่ะ โอ้โห สดๆสวยๆเลยค่ะ กรอบกรอบกรอบอร่อยอร่อยค่ะ เอาให้กรอบเลยนะคะ ให้กรอบเลย แซ่บๆเลยค่ะ เมนูเด็ด สูตรโคมพันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห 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 ดูดู ดูความน่ากิน นี่ค่ะ เหลือง ถ้าชุดต่อไปก็จะทอดเร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ กรอบน่ากิน น่าทาน พอแล้วค่ะ ตักขึ้นค่ะ ช่วงนี้ครูพันก็ดับ ดับไฟไว้ก่อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งชุดค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ อร่อยมาก ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุมพันทอดเสร็จ อันนี้เป็นรุ่นที่สอง ชุดที่สองนะคะ เดี๋ยวคุมพันทอดเสร็จ คุมพันจะถ่ายให้ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูชุดที่สองค่ะ นี่ค่ะ ความกรอบ พอแล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้ที่แล้ว ตักขึ้นเลยค่ะ คุมพันทอดทั้งหมดสามชุดนะคะ ทอดสามครั้งค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่พอดีค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่าทานไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เอฟ ซี ค่ะ มาดูค่ะ คุมพันจะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรสนะคะ ตำพริกเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ล้างแล้วก็ ทุบ สับนิดนึงค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปตำค่ะ หนึ่ง สอง น้ำตาลสอง ชูรสค่ะ นี่ค่ะ ตำเลยค่ะ ตำน้ำตาลกับชูรสลงไป ให้ละเอียดให้เป็นน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วก็ใส่ มะนาวลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใส่มะนาวเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนเลยค่ะ นี่ค่ะ คนน้ำจิ้ม ผสมคลุกเคล้ากัน น้ำจิ้มสามรสคุมพันค่ะ อร่อยมากค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ กระชับรสชาตินี่ค่ะ ให้รสชาตินิ่ง แล้วก็เติมเติมน้ำปลาอีก ช้อนชา เติมน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้ม สามรสสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ผักคันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรสค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่ๆเลยค่ะ สวยงามด้วยค่ะนี่ค่ะ ป้าดพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ผักคันจองทอดกรอบ น้ำจิ้มสามรสค่ะดอกด้วยค่ะพี่น้อง ใช้ในส่วนที่เป็นดอกใช้ดอกทำนี่ค่ะ ทอดกรอบ เดี๋ยวคุณพันปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ